สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ พิธีราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ หก เนื่องในวันสถาปนาค่ายพระราม หก ค่ะ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรีวันชนะธรรมเสมา รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน เดินทางมาเป็นประธานในพิธีราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก เนื่องในวันสถาปนาค่ายพระราม หก ครบรอบ สี่สิบห้า ปีโดยมีพลตำรวจโทประพันธ์จันเอม อดีตผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน พันตำรวจเอกนวัฒน์สุกลรัตน์ ผู้กำกับการกองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการฝึกพิเศษค่ายพระรามหก หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบุรี ผู้บังคับบัญชาข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดน คณะเหล่าแม่บ้านตำรวจตระเวนชายแดน และกำลังพลตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระรามหก เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ หก พระรามราชนิเวศมฤคทายวัน ค่ายพระรามหก อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี กองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระรามหก จัดตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยแปด โดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ใช้อาคารส่วนต่างๆ และพื้นที่ภายในเขตพระรามราชนิเวศมฤคทายวัน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ทำการฝึกอบรมการรบพิเศษให้กับกำลังพลของตำรวจตระเวนชายแดน ในการต่อต้านผู้ก่อการร้ายและปราบปรามการก่อความไม่สงบในพื้นที่ ซึ่งในขณะนั้นการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและใกล้เคียง ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ศูนย์ฝึกอบรมการรบพิเศษของตำรวจตระเวนชายแดน ได้รับการปรับเปลี่ยนส่วนราชการจัดตั้งให้เป็นกองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน โดยมีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงเสด็จมาเปิดอาคารที่ทำการหน่วยงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบหก ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ทรงโปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ให้เป็นกองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนค่ายพระรามหก อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พร้อมทั้งได้เสด็จมาเป็นประธานในพิธีเจิมป้าย ค่ายพระรามหก ในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จึงถือเอาวันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปี เป็นวันสถาปนาค่ายพระรามหกเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน Grand Opening บิ๊กซีหัวหินมาเช่สาขาบลูพอร์ตหัวหินค่ะ บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ได้กำหนดจัดพิธีเปิดบิ๊กซีหัวหินมาเช่สาขาบลูพอร์ตหัวหิน วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่บิ๊กซีหัวหินมาเช่ชั้น จี บลูพอร์ตหัวหิน ได้รับเกียรติจากพณท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานกล่าวเปิดงานและตัดริบบิ้นเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ร่วมด้วยดอกเตอร์สิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายอัศวินเตชะเจริญวิกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บิ๊กซีหัวหินมาเช่สาขาบลูพอร์ตหัวหิน มีนายพานุมาตรอาจลบุญ อัยการจังหวัดหัวหิน นายประสูติหอมบันเทิง นายอำเภอหัวหิน นายจิรวัฒน์พามณีปลัดเทศบาล รักษาการนายกเทศมนตรีนครหัวหิน นางสาววจีกลมเกี้ยง กรรมการบริหารบริษัทหัวหินแอสเซทจำกัด และนายโชคชัยวงศ์จักรพัฒน์ กรรมการผู้จัดการบลูพอร์ตหัวหิน นางสาววรการถาวร รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ แขกผู้มีเกียรติจากสมาคม สโมสร รวมถึงสื่อมวลชนร่วมแสดงความยินดี มีนางถาปณีเตชะเจริญวิกุล รองประธานกรรมการบริหารบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนกล่าวรายงาน พร้อมเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สัมผัสคอนเซ็ปต์ใหม่ของบิ๊กซีหัวหินมาเช่ ที่ให้บริการอย่างครบครัน ด้วยสินค้าคุณภาพระดับพรีเมียมในราคาที่เข้าถึงได้ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่ม บรรยากาศที่ทันสมัยและครบครัน เพื่อมอบประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้าในทุกๆวัน บิ๊กซีหัวหินมาเช่ได้รับการออกแบบเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติ รวมถึงคนในพื้นที่ โดยเน้นการให้บริการที่ครบครันสะดวกสบายและคุณภาพระดับสูงในราคาที่จับต้องได้ พร้อมนำเสนอบรรยากาศที่ทันสมัย ภายในศูนย์การค้าที่เปี่ยมด้วยเอกลักษณ์ของหัวหิน โดดเด่นด้วยกลุ่มสินค้าสดคุณภาพดี และสินค้านำเข้าหลากหลายประเภทจากฝรั่งเศส อังกฤษ ยุโรป สแกนดิเนเวีย และออสเตรเลีย รวมถึงโซนสินค้าท้องถิ่นที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและการเลือกซื้อเป็นของฝาก พณท่านสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า การเปิดบิ๊กซีหัวหินมาเช่ในวันนี้ นับเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนที่สำคัญของเศรษฐกิจท้องถิ่น เพราะนอกจากจะช่วยเพิ่มทางเลือกในการจับจ่ายของประชาชนและนักท่องเที่ยวแล้ว ยังสร้างงานสร้างรายได้และกระตุ้นการหมุนเวียนของเศรษฐกิจในพื้นที่โดยตรง ที่สำคัญคือเป็นการดึงดูดความเชื่อมั่นจากนักลงทุนรายอื่นๆ ให้เห็นถึงศักยภาพของหัวหินในฐานะเมืองที่มีความพร้อมทั้งด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในระยะยาว บิ๊กซีหัวหินมาเช่และบลูพอร์ตหัวหิน ช่วยสร้างประสบการณ์ที่ครบถ้วนสำหรับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวในยุคนี้ต้องการความสะดวกสบายในการเข้าถึงสินค้าและบริการที่หลากหลาย ตั้งแต่ของสดของกินของใช้ ไปจนถึงบริการที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ การมีแหล่งค้าปลีกที่ครบวงจร ที่ไม่เพียงพอแต่ช่วยให้การท่องเที่ยวสะดวกขึ้น แต่ยังช่วยเพิ่มระยะเวลาการพักอยู่ในพื้นที่ เพราะนักท่องเที่ยวสามารถเลือกซื้อของและใช้บริการต่างๆได้อย่างครบถ้วนในที่เดียว นอกจากนี้ยังเป็นการเสริมภาพลักษณ์ให้หัวหินเป็นเมืองที่ทันสมัย มีมาตรฐาน และพร้อมตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอย่างแท้จริง
เป็นเป็นเรื่องที่ที่น่ายินดีนะครับที่ทาง บิ๊กซีมาเช่นะครับซึ่งถือว่าเป็นที่ทันสมัยวันแบงคอก แล้วก็มาเปิดแห่งที่สองที่หัวหินเนี่ยถือว่าเป็นการแสดงออกถึง การมาเสริมสร้างศักยภาพ ของเมืองหัวหินนะครับซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยว แล้วก็การมาของบิ๊กซีมาเช่เนี่ยจะเป็นการยกระดับ นะครับความเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการสร้างไลฟ์สไตล์ใหม่ ให้กับนักท่องเที่ยวรวมทั้งพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศที่อยู่ที่ที่ที่เมืองหัวหิน นะครับแล้วก็ผมก็คิดว่า วันนี้เนี่ยเรื่องการท่องเที่ยวก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ฉะนั้นการที่บิ๊กซีเนี่ยขยายการลงทุน แล้วก็มาอยู่ในเมืองท่องเที่ยวเป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในระบบ เศรษฐกิจของประเทศด้วยแล้วก็เป็นการส่งเสริมในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวซึ่งวันนี้เป็นจุดแข็งที่สุดของประเทศไทยนะครับแล้วก็เมืองหัวหินก็เป็นเมืองที่มีศักยภาพ นะครับสูงสุดเมืองหนึ่ง ในการที่เป็นเมืองท่องเที่ยว ฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ช่วยกันแสดงออกถึงความมั่นใจต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็เป็นการแสดงออกถึงการส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและก็การสร้างหัวหินให้เป็น destination นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับทาง Big C Marché นะฮะที่ที่ที่ขยายกิจการนะครับก็ก็การขยายกิจการเยอะๆเนี่ยอย่างน้อยผู้ประกอบการก็มีความมั่นใจว่าเออเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยยังดีอยู่นะนะครับเพราะบิ๊กซีขยายกิจการแต่ถ้าเกิดทุกคนเลิกทุกคนปลดกันหมดเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณไม่ดีกับระบบเศรษฐกิจนะ
บิ๊กซีหัวหินมาเช่ไม่ได้เป็นเพียงซูเปอร์มาร์เก็ต แต่เป็นจุดหมายปลายทางแห่งใหม่สำหรับผู้ที่มองหาประสบการณ์ด้านอาหารและการช้อปปิ้งในบรรยากาศระดับพรีเมียม ที่ผสานคุณภาพและความคุ้มค่าได้อย่างลงตัว โดยเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว ณ ชั้น จี บลูพอร์ตหัวหิน เปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โดยเริ่มเปิดให้บริการวันแรกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage Big C Food Page
บลูพอร์ตเป็นจุดยุทธศาสตร์แน่นอนนะคะ แล้วก็หัวหินเราก็เป็นเมืองเป็นเมืองน่าทั้งท่องเที่ยวจะทั้งชาวไทยหรือชาวต่างชาติค่ะ ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสดีมากค่ะที่บิ๊กซีเราจะได้เปิดคอนเซปต์ใหม่คือคอนเซปต์มาเช่เป็นสินค้าพรีเมียมที่ราคาเข้าถึงได้ค่ะ มาให้กับทั้งชาวหัวหินเอง หรือชาวกรุงเทพที่มาเที่ยวหรือชาวต่างชาติ ที่ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เป็นชื่อเสียงของประเทศค่ะ ที่หรือร้านอาหารของที่ในหัวหินเองก็จะสามารถได้นำไปประกอบอาหาร หรือเราเองในคอนเซ็ปต์มาเช่ก็คือมีร้านอาหารอยู่ในนี้ค่ะ ก็คือเป็น grill bar ก็สามารถเอาเข้ามาเลือกสรรจะเป็น oyster หรือจะเป็นกุ้งแม่น้ำเผา เนื้อย่างก็สามารถนั่งกินได้ได้สังสรรค์กับครอบครัวค่ะเรามี wine cellar ที่จะขายไวน์แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญทางไวน์แนะนำว่าไวน์ไหนกับอาหารรสชาติไหนก็แนะนำให้กับคนต่างชาติก็จะเป็นจุดที่จะเป็นยอดนิยมค่ะหรือว่ามีด้านมาเช่จะเป็นร้านอาหารที่เป็นมิชลินทั้งในย่านของประจวบเองหัวหินเองก็จะนำเข้ามาให้พวกเราได้เข้ามาเลือกรับสรรรับประทานได้ค่ะนอกนั้นก็จะเป็นสินค้าพรีเมียมต่างๆ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ